จวดจวดจวด มีหยังสิฝากบอกเมียน้อยเนี่ย
เดี๋ยวมื้อแลงสิไปหา
แลงสิไปหาอีก เฮ้ย
เตรียมกาแฟวันแฟนไว้กินเด้อ
แจ๋ว ครับ ก็กราบสวัสดีนะครับ มิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้มาเจอกับเยาว์ฟิชชิ่งชาแนลเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้กะพาเอฟซีนะครับ เอฟซีเพิ่นมาตั้งแต่ปู๊น น้ำยืน น้ำยืนนะครับ อำเภอน้ำยืนนะครับ นะครับ <laughs> เอฟซีเพิ่นมาแต่น้ำยืนนะครับ เพิ่นอยากมากินข้าวป่านำเนาะนะครับผม อันนี้อาจารย์เพิ่นนะครับ อาจารย์ใหญ่ โอ้
อย่าเสียงดัง ปลากำลังกินเบ็ด
โป้แสนนะครับ นี่โป้แสนนะครับ โป้แสน อันนี้น้องเล็กนะครับ น้องเล็ก สวัสดีเอฟซีนะครับ ครับ น้องเล็ก น้องเล็กมีหยังสิสารภาพผู้สาวอยู่บ่
บ่ บ่ครับ
ฮะ
บ่ครับ
แม่นอยู่บ่ เฮ้ย อย่า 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 อันนี้ผู้ใดเห็นอยู่หม่องใดก็เอิ้นเอาเด้อครับเด้อ น้องไส้ลาผมครับ <laughs> น้องไส้ลา น้องมด
น้องฟัน
เออ เป็นจังได๋มื้อนี้อากาศ
ฮะ
อากาศเป็นจังได๋
นอน
อากาศหนานอน <laughs> โอ้ย นะครับ บรรยากาศหม่องเก่าแหละครับผม เป็นจังได๋
เงียบครับ
เงียบ อิงติ่งเลย
แม่นครับ
โอ้ย มาจ้างว่าจะโป้แสน เจ้ามาจะได้โป้แสน ฮะ
พามากินข้าว ได้พามาหาปลาเด้เด่น
โอ้ พามากินข้าว
เออ
โอ้ มีหยังสิฝากฮอดผู้สาวเก่าอยู่บ่เจ้า
อันก็คิดฮอดก็มาหานี่เด้อ
คิดฮอดก็มาหานี่เด้อ
<laughs>
ยังคือเก่า
คือเก่า
โอ้ย
ฮักคือเก่านั่นล่ะ
ฮักคือเก่าเนาะ
สิ่งที่เฒ่าก็บ่ตีดอก
<laughs> เอ้ย เบิ่ง เดี๋ยวยกโซ่พี่น้องไปก่อน โอ้น โอ้น <laughs> ปลาสอยนี่เขาเอิ้นปลาสอย
ปลาหอย
<laughs> ปลาหอย
เออ
ปลาหอย ปลาหอย
อิ่มหมด เอาเบิดได้บ่
ลักปลาโป้แสนแล้วบาดนี้ กระสังบ่แม่นธรรมดาได้ กิโลหนึ่งกระสังลาว ความยาวมัน เออ เอ้ย โอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวยกขึ้นไปทางนี้เท่เลย
เออ แจ๋ว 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 มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูอีหยังมื้อนี้ ฮะ
ต้ม
ต้ม
ครับ
ต้มใส่หยัง
ใส่หม้อ
<laughs> ต้มใส่หม้อ <laughs> เทเลย
เออ เท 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 เท
น้ำหน่อยเด้
นี่นะ แคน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 
แคนแคน
แคนแคนเนาะ
เอาหมดแดงมาใส่ก่อน แน่ เออ สุดยอด
เฮ็ดหยังล่ะปู่แสน
เอาครกอยู่วัดอันมา เบิ่งแน่ครก
จ่มมีหยังก็เดียวนี่แหม่
ครกมันน้อย
เฮ็ดให้มันสมได้แหม
เอาครัวเดียวเนาะ วันนี้ครัวสองเลยนี่ ครัวเดียว
ใส่กระเทียมหัวเดียวก็เต็มแล้ว
<laughs>
เอาบ่ ใส่คือบ่ได้
มื้อนี้สิตำบักหุ่งรสเด็ด ให้ทีมงานเพิ่นกินมื้อนี้
ป้าบ่ได้
ตำแบบบ่ต้องใส่ผงชูรส ใส่แต่ครก ตำใส่ครก
ตำบักหุ่งใส่หมูแดงให้กินดี ว่านตำบักม่วงใส่บักนาว แซ่บว่ะ
โคตรแซ่บ
เออ สุดยอด
น้องหมอติดใจจนห่อมือให้เมียกินว่าซั่น แซ่บหลาย ไม่เคยกิน
แซ่บแฮงเนาะ เอากดตัด
ของไง ของไงวะ
ปลายังดีดน้ำมึงหั่น นี่หมด ปลายังดีดมึงหั่น
โอ้ย ปลาตองตัวนั้นล่ะ
บ่ ปลาตองบ่แม่น
ฮะ หนีแล้วบ่
ปลาตองบ่ดังปานนี้
เป็นจังได๋
อร่อย เกือบแซ่บ
แซ่บกว่าเมื่อวาน
เกือบแซ่บ
มีหยังสิฝากบอกเมียหน่อยเนี่ย
เดี๋ยวมื้อแลงสิไปหา
แลงสิไปหาอีก เฮ้ย
เตรียมกาแฟวันแฟนไว้กินเด้อ
แก้ว เอ้ย สุดยอด สุดยอด
ใส่ไง
มีแต่ไข่ห้ำ <laughs> โอ้ย
โอ้ เอ้ย เวลากองข้าวกองน้ำ
เอาทีเดียวได้บ่
จวด จวด จวด
มามามา คนละคำสองคำ
ไว้บนในปลาละบัด
นะครับ บรรยากาศของบ้านเฮาก็จังซี่แหละครับ บ้านเฮามันก็คือบ้านเฮานี่แหละ ปาด
ผู้ใดละจัก
ที่เขาก็ต้มปลา
แซ่บบ่อีพ่อ
แซ่บ
ปาดนะครับ พ่อใหญ่ๆของเฮาเนาะ สายหน้าดิน หน้าดินกินบ่เป็น <laughs> นะครับ
<laughs>
แซ่บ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  บ่ได้ตัดหัวเทศสอนไหม
แม่นดู ตัดหัวเทศสอนไม่ย่อเลย นี่นี่สอน
สดเอาเด้อ
เอาเลยครับ เอาเลย แซ่บแซ่บแซ่บ
ถึงบ่ตำหู เออ นั่นล่ะ
นั่นล่ะ พ่อใหญ่เจ้าจ้องเลยเจ้านั่น
โอ้ย
จัดไป
สมนัวรีบ
ผมกับผู้แสนหมอเล็กกับหมออันนั้นล่ะ บอกว่าให้พกซ้อนมานำก็บ่พก
มีผู้อันกินสุรา ผมมีผู้กินกูจะไปเอามา
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
กินผู้เดียวกูบ่ม่วน กินผู้เดียวบ่มันคือกัน กินมีหมู่ให้มันจะแซ่บ
มากินข้าวนำกัน
เมานะ กันนะว่ามันกินเบ็ดบ่ได้
ไม่ได้ปูได้ปลาได้ปูเลยครับ
ไงดอก ตัวใหญ่เลยปลาซิวอ่าว เอาหมดใหญ่เลยเหรอปลาซิวอ่าว ผัวเมียไม่ใส่หมองปลาซิว โอ้ย เธอดีแฮะ ซิวอ่าว
ไปมอง
ซิวอ่าวอยู่ไส
มันมาจอดดูผ่าน
อันนี้สองตัว มันจะน้องกุ้งมัน น้องกุ้งมันน้ำขุ่นมาแต่กำลังลง
น้ำขุ่นทั่วป่าจริง
มันดีเลย
หมอเล็กถึงบ่ตำหู แล้วมาหาหมอไง
กินบ่ได้
ผมว่าขม
มันดีเลย มันขม มันกินบ่ได้
โอ้ย บ่มักขม ผู้แสนก็บ่ถามเอฟซีเนี่ย
นั่นแหละ ก่อนคนนี้จะคือ
นั่นล่ะเจ้ามัก โอ้โห หลายบาท
โอ้ย
เอ้า
จะสมัครไป
ว่าแล้ว ว่าแล้ว
ปวดเว้ย ปวดเมียปวด
หมอหมอใส่หลายบ่จัก ใบขม
ๆ สองสามยอดทั้งเนาะ บ่ได้ใส่เป็นกำคือมื้อนั้นเด้
บ่
ที่นี่มีหนูอยู่มาหากิน
นี่ เจ้าฮู้อยู่หม่องใดบุญ
สดเอา สดเอาครับ โอ้ย สดเอา สดเอา
โอ้ยเขียนทุกคนครับ
จบเลย ยกถ้วยโทษ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะก้อยให้กิน
เหม็น
กินอยู่บ่
กินยังเด็ดมันก็มักเด่นกว่า
มากก่อนอยู่บ่ครับโอ้ยบอกว่าจะได้เนาะ
มือไม่จ้ะ ไม่ว่ากัน
โอ้ย
เตรียมครบเครื่องมา นัดกัน
โอ้ย
มันกินข้าวน้ำหมูดอกเนี่ย
ขึ้นหัวเลย
นี่ยังว่าเขา
ตัวนี้ได้ไหมยัง
มันหมัก
โดนน้ำเลย
วาย
โดนน้ำโดนน้ำ
วอดเลย เฮ้ย ก้อย โอ้ย สมปุยรวยเลย
ผมลำลำบ่
อ๋อดึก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  โอ้ย
ใครในจะตั้มมาคุงโป้แสนละตั้มมาคุงเมียหน่อยเพิ่น
มาอย่างนี้ล่ะหาหูไปตำเก็บเอา
ใครจะไปมีเมียหน่อยอยู่นี่แล้วเนาะ
ที่บ้านไหนบ่ตาย
ใครจะเจ้านี่ละ
ได้ปลาบ่ได้ฝากเมียหน่อยเถอะ
โอ้ยกินยัง
ผมไปฝากอยู่
เมียหน่อยเขาบอกให้ฝากตัว
บ่
เออ
ฝากกับฝากน้ำฝากนี้ไปส่วนตัวไม่คิดว่า
เอาหมอเด็กเจ๊ยังอิ่ม โอ้ย
ฝากน้ำปลา
เดี๋ยวมวนปะนันมา
เฮ้ย เต็มถ้วย ต้มสดอยู่
ซ่อนเจ้าของหมอเพิ่นสิหายเด้
เพื่อปองหมอดำ
ซ่อนเจ้าของหมอเพิ่นสิหาย
บอกว่าเพิ่นว่าดำก็บ่เป็นหยังหน่วยนี่เพิ่นละหน่วยนั่นให้เพิ่นดำเพิ่นว่าเราหน่วยใหม่มาเด้นี่
ว่า
คุยกับเราแล้ว ดำบ่เป็นหยังเอื้อยให้โตเลยหมอนี่เพิ่นว่า
ไม่บ่ได้ ไปกอหมอวัดนกกุบา
มอง
หมอหน่วยเลย โอ้ยสมคักเลย
โคตรอร่อย
สมบ่ แต่ว่าผมผสมเนี่ย
พอดีเนาะ
ไอ้ขมๆนิดหน่อย ผสมเลย
โอ้พอดีอยู่สมพอดีเนาะ
สมบ่
สมผู้ผมเนี่ย
ไป
ตกถึงหัวสลบเนี่ย
<laughs> ความหวังไปจังได๋ความหวังมื้อนี้
ความหวังริบหรี่
ความหวังริบหรี่ <laughs> บ่แม่นหลงเจ้าของอยู่บ่น้อ คิดแนวใดฮะ บ่แม่นหลงสูตรอยู่บ่
โอ้ยมันบ่หลงดอกสูตรนั่น มันเมียบ่ด่ามันก็จังซี่ล่ะบ่หมาน
ต้องเมียด่าเนาะ
ตื่นเช้ามาต้องให้เมียด่าก่อน <laughs> จังสิหมานบ่ได้บ่ได้
หลังจากที่แดกข้าวแล้วนะครับก็หาปลาเมือบ้านเนาะ <laughs> เซียนมอดตอนนี้กับเซียนเล็กหน้ายุ่งครับช่วงนี้สถานการณ์เคร่งเงียบ <laughs> สถานการณ์ออกอาการเงียบๆ มิดอีหลีครับมื้อนี้ บ่มีแต่โป้แสนแล้วเพิ่นสั่นบักกะดิ่งเล่นแงกๆๆๆอยู่ เป็นจังได๋มื้อนี้โป้แนวใดนี่
ที่
นี่โป้เลย
นี่โป้เลย
เอ้ย
บ่เคยพลาด
แจ๋วเนาะ
แจ๋ว
ยังเหลือแต่ FC กันถล่มบ่ทันมายาม
มาเมื่อใดเจ็บเป็น
<laughs> เป็นไดน้องเล็กมื้อนี้ม่วนบ่ครับ
ม่วนอยู่ครับ
ม่วนเนาะ
ครับ
อยากมาอีกอยู่บ่
อยากมาอยู่ครับ
อยากมาอยู่เนาะ <laughs> อยากกินก้อยปลาอีกว่าซั่น มาบาดนี้ว่าได้น้องมอด
ยังครับ
เป็นไดมื้อนี้อาหารถือแขวอยู่บ่
แซ่บครับ อำลำดีคือหยัง
ผมอำลำเนาะ
ครับ ปลาหลายครับ
ปลาหลาย
ครับ เป่ามาเด้อพี่น้องเอ้ยเป่ามาปลาหลาย
สุดยอด
สุดยอดแฮง หมายน้องเบียนคือเก่านั่นล่ะ
หมายน้องเบนคือเก่าเนาะ
ครับ
นะครับผมกะพ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับเนาะ มื้อนี้เย้ากะขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ยังมีหยังสิฝากก่อน
ฝากแหวเมื่อแน่
ฝากแหวเมื่อ
ไปต้มให้เมียกินแน่
<laughs> จำนี่เนาะ
นั่นล่ะฝากแค่นั้นแหละฝากแก้วนั่นล่ะ